มันน่ายินดีมากเลยนะเคียวจูโร่ นายอยากจะเปลี่ยนค่ายไหม ถ้านายไม่เปลี่ยนฉันก็จะฆ่านายซะ ก็บอกแล้วไงว่าฉันเป็นถึงระดับเสาหลักเลยนะ ยังไงฉันก็ไม่เปลี่ยนค่ายหรอกนะ ได้ตายที่ยังหลับฝันดีแบบนี้ ช่างโชคดีจริงๆเลยนะ ร่วงหล่นลงไป ดำดิ่งลงไป สู่ห้วงแห่งความฝัน แถวนี้นี่มัน คลื่นไม่มีเลย
ไม่จริงนี่ฉันต้องย้ายค่ายแล้วเหรอ
บอกแล้วไงว่าฉันไม่ย้ายค่ายหรอกนะ ข้าเรนโงคุผู้นี้ จะไม่ย้ายค่ายหรอกนะ ไม่น่าเชื่อเลยจริงๆ ปราณเปลวเพลิงกระบวนท่าที่หนึ่ง
พี่ขอโทษ
ลงทะลวงมันเข้าไป ผมจะปกป้องเนสโกจังเอง